หลายคนคงรู้ดีว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นหัวใจสำคัญของการประชันพลังระหว่างมหาอำนาจ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในยุคปัจจุบัน จีนกำลังขยับตัวเข้ามาเป็นที่หน้าสนามคึงในด้านนี้อย่างรวดเร็ว และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาดไป มาดูกันว่าในงานสวนสนามครบรอบ แปดสิบ ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนพญามังกรได้เปิดเผยเทคโนโลยีทหารใหม่ๆ อะไรบ้างที่อาจเปลี่ยนแปลงสมดุลกำลังในโลก ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงโลกจีนไม่ได้นิ่งนอนอยู่โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงสมดุลกำลังระหว่างประเทศใหญ่ๆได้อย่างมีนัยสำคัญจากงานสวนสนามครบรอบ แปดสิบ ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนพญามังกรได้เปิดเผยเทคโนโลยีทหารใหม่ๆที่น่าสนาคึงหลายอย่างซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสี่หมวดหมู่หลักๆดังนี้ หนึ่ง ขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม เซาจีนได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่เช่น ดี เอฟ หกสิบเอ็ด และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic ซึ่งสามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพขีปนาวุธเหล่านี้สามารถบรรทุกหัวรบได้จำนวนมากและสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั่วโลกซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับประเทศต่างๆ สอง เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI และยุทโธปกรณ์ไร้คนขับ จีนได้จัดแสดงเทคโนโลยี AI และยุทโธปกรณ์ไร้คนขับหลากหลายรูปแบบเช่นเรือดำน้ำไร้คนขับขนาดใหญ่ เอ เจ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์สอง และโดรนโจมตีล่องหน จี เจ็ดสิบเอ็ด ยุทโธปกรณ์เหล่านี้สามารถทำงานโดยอิงบนระบบ AI ซึ่งเป็นก้าวการพัฒนาที่น่าทึ่งและอาจเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสู้รบในอนาคต สาม อาวุธพลังงานนำวิถี Directed Energy Weapon เซาจีนได้เผยโฉมอาวุธพลังงานนำวิถีเช่นระบบเลเซอร์ลีหนึ่งซึ่งสามารถสร้างความเสียหายทางอิเล็กทรอนิกส์ต่ออุปกรณ์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพอาวุธประเภทนี้สามารถใช้ในการป้องกันและโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สี่ เครื่องบินขับไล่ล่องในยุคที่ห้า ห้า ที เอช Generation เซาจีนได้โชว์เครื่องบินขับไล่ล่องในยุคที่ ห้า ได้แก่ เจ ยี่สิบ และ เจ สามสิบห้า ซึ่งสะท้อนถึงความก้าวหน้าของกองทัพอากาศจีนเครื่องบินเหล่านี้มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถเปลี่ยนแปลงสมดุลกำลังในอากาศได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่คำถามที่น่าสนามคือคือจีนจริงๆแล้วมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในสงครามจริงหรือไม่ นักวิเคราะห์บางกลุ่มมองว่าจีนไม่ได้ทำสงครามหรืออยู่ในความขัดแย้งทางการทหารในระดับสูงมานานแล้ว ดังนั้นการแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้ของจีนอาจไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของอาวุธเหล่านี้อย่างไรก็ตามการพัฒนาเทคโนโลยีทหารของจีนยังคงเป็นสิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะมันอาจเปลี่ยนแปลงสมดุลกำลังในโลกได้อย่างมีนัยสำคัญและนี่คือสิ่งที่ทุกคนควรใส่ใจ